สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลย หลังจากที่เราได้พูดถึงตัว Sony เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะครับ แล้วก็เราได้รีวิวตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ ในบล็อกของเรานะครับ ก็เกิดคำถามว่า เออ แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อกล้องเนี่ย ระหว่าง เอ เจ็ด ซี Mark ทู กับ เอ เจ็ด โฟร์ เนี่ย เราควรที่จะเลือกตัวไหน เพราะว่าถ้าใครที่เคยใช้พวกตระกูล Sony มาก่อนเนี่ยครับ เราก็จะรู้กันดีว่าจริงๆ พวก เอ เจ็ด ซี ทั้งหลายเนี่ยครับ มันจะเป็นพวกตัวที่รุ่นที่เป็น compact ใช่ไหม คือเขาขายความเล็กใช่ไหมครับ ซึ่งเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเนี่ย มันก็จะถูกดึงมาจากกล้องรุ่นพี่อย่างตัว เอ เจ็ด ปกติ หรือ เอ เจ็ด ในซีรีส์อื่น ๆ อะไรเทือกๆนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งใน generation ปัจจุบันตอนนี้ต้องยอมรับว่า เอ เจ็ด ซี เนี่ยก็เรียกว่าเป็นลูกครึ่งแบบบางทีก็สงสัยว่าหนูไม่ใช่ลูกป๊าหรอ เอ เจ็ด โฟร์ ไม่ใช่ลูกป๊าหรอคะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เดี๋ยวนี้เรามาคุยกันแล้วกันว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง และถ้าเราจะเลือกเนี่ย เราควรจะเลือกกล้องตัวไหนระหว่างสองตัวนี้ โอเคไหมอ่ะ สิ่งที่มันมีเหมือนกันทั้งคู่เลยเนี่ยก็คือเป็นเซนเซอร์ขนาด full frame ความละเอียด สามสิบสาม ล้านพิกเซล ใช่ไหมครับ เอ่อ ไอ เอส โอ เนี่ยวิ่งตั้งแต่ร้อยจนไปถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ซึ่งโอเค เซนเซอร์เหมือนกันเราสามารถพูดเทียบได้นะ เพราะว่าเราใช้ตอนนี้ใช้ เอ เจ็ด Mark โฟร์ อยู่นะครับ จริงๆแล้วเราคิดว่า ไอ เอส โอ เนี่ยใช้งานจริงได้เนี่ยดันไปถึงสัก สี่พัน เราก็เริ่มอึดอัดแล้วอ่ะ เออ เราก็อึดอัดแล้วสัก สี่พัน อึดอัดมากแล้ว สองพันห้าร้อย เรารู้สึกกระอักกระอ่วงแล้ว เออ <laughs> awkward ประมาณนึงที่จะใช้งานและอะไรแบบนี้นะครับ แต่แต่ถามว่า สองพันห้าร้อย ไม่ได้แย่นะ โอเคป่ะ สี่พัน ใช้งานได้ไป denoise หลังแบบไป denoise ในใน development หน่อย คิดว่าไม่มีปัญหาการจัดการ noise ทุกอย่างโอเคนะครับ ไม่ได้บอกมันแย่นะ โอเคไหมมันโอเคนะทุกคน อ่ะ ถัดไปก็คือการถ่ายภาพต่อเนื่อง สิบ frame per second นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ข้อจำกัดของตัวเซนเซอร์เนาะที่มันไม่ใช่เหมือนพวก เอ วัน หรือ เอ ไนน์ ใช่ไหมที่มันเป็นพวก stack ซีมอส ตึ๊ดๆอลังการงานสร้าง ซึ่งถามว่า สิบ frame per second โอเคไหม เรามองว่าโอเคสำหรับงานทั่ว ๆ ไปใช่ไหมคือคุณไม่ได้แบบไปถ่ายแบบนักบอลกำลังเตะบอลใช้เลนส์ประมาณ เจ็ดร้อย บ้องข้าวหลามใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เออ ไอ้พวกนั้นมันเป็นแบบเฉพาะทางใช่ไหมครับ ซึ่งเขาไม่ได้ เอ เจ็ด อยู่แล้ว เขาก็ไปใช้แบบพวกเอ่อ Canon ตัวท็อปๆใช่ไหมหรือว่าพวก Sony ก็เป็นพวก เอ ไนน์ หรือ เอ วัน ตระกูลนั้นใช่ไหมที่เขาแบบมันมี stack ซีมอส ทำให้มันถ่ายภาพแบบต่อเนื่องได้เร็วขึ้น ไม่มี black out นู่นนั่นนี่นะครับ ซึ่งคนทั่วไปไม่ต้องใช้ครับ สิบ frame per second ถือว่าทำงานได้สบายๆ รับงานถ่ายภาพรับปริญญาได้ งานแต่งงานนั่นงานนี้งานส่วนใหญ่ทำได้หมดนะครับ สิบ เฟรมอ่ะถือว่าเพียงพอแบบมากแล้ว โอเคไหม แล้วก็ฝั่งของวิดีโอเองเนี่ย ก็รองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สี่สองสอง สิบ บิต ซึ่ง มัน ผมมองว่า สี่สองสอง สิบ บิตเนี่ย ก็เอามา grading เอามาทำนู่นทำนี่ ก็โอเคแล้ว แล้วก็ถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เฟรมได้ใช่ไหมแล้วก็ถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้แบบ crop หนึ่งจุดห้า เท่า ก็คือประมาณ Super สามสิบห้า ประมาณนั้นใช่ไหมครับ กับอีกอันหนึ่งที่ รองรับกันหมดแล้วนะครับ ก็คือตัว S-Log ใช่ไหมแต่อีกอันที่เราชอบมากคือ S-Cinetone ครับ ภาพที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ครับ ก็คืออันเนี้ยถ่ายด้วย S-Cinetone โดยที่ ungrade อ่าวิดีโอหลายอันถ้าใครสังเกตวิดีโอหลายอันมันสีมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่ป่ะแต่มันจะมีช่วงหลังๆที่วิดีโอเราอ่ะค่อนข้างสีค่อนข้างเหมือนกันเลย เพราะว่าเราไม่ได้ grading เลย เราใช้ S-Cinetone แล้วก็ เข้าโปรแกรมตัดต่อคัดชนคัดชนแล้วก็จบเลย เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ S-Cinetone ดีมากผมโคตรชอบ S-Cinetone พี พี สิบเอ็ด นะครับ S-Cinetone ทุกคนลองไปเล่นดูได้ ถ้าใครมีกล้องที่รองรับ S-Cinetone นะครับ ลองลองเล่นดูมันมันดีมากครับทุกคนอ่ะแล้วก็วิดีโอเนี่ย ความเจ๋งก็คือว่ามันถ่ายแบบเออเขาเรียกว่า full read sensor ครับ ก็คือมันจะอัดด้วยเซนเซอร์ขนาดเต็มทำให้มันได้ความละเอียดประมาณ เจ็ด เค ใช่ปะ เจ็ด เค เสร็จปุ๊บ มันทำการ down sampling ให้เหลือ สี่ เค ทำให้เราได้วิดีโอที่ วิดีโอ สี่ เค อ่ะที่มันมีความคมชัด มากๆ แบบมากจริงๆ ถ้าใครอยากสงสัยเรื่องนี้ครับลองไปอ่านในบล็อกรีวิว เอ เจ็ด โฟร์ ผมผมได้นะครับ ผมเล่าเรื่องพวกนี้เอาไว้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ว่าทำไมถึงทำให้มันชัดขึ้น โอเคไหมแล้วก็สุดท้ายนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สาม นิ้ว ish ที่สามารถหมุนได้ flip ได้ ซึ่งก็คนที่ถ่ายวิดีโอหลายๆคนก็ชอบ เราก็ชอบเช่นกันเนาะเพราะว่าเราใช้ถ่ายวิดีโอนะครับอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่มันมีความเหมือนกันระหว่างตัว เอ เจ็ด โฟร์ กับ เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะครับ เราลองไปดูในส่วนที่มันมีความแตกต่างกันบ้างดีกว่าอ่ะอย่างแรกที่เราอยากจะพูดถึงก็คือ Electronic เอ่อ Viewfinder หรือ อี วี เอฟ นะครับ ก็คือไอช่องมองภาพอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมที่สมัยก่อนมันจะเป็นแบบกระจกของจริงใช่ป่ะ อันนี้ก็เป็น อี วี เอฟ แล้วเนาะ เมื่อก่อนเราโคตรด่าไอ้พวก อี วี เอฟ เลยแบบ แม่งนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แต่พอตอนนี้ อี วี เอฟ มันพัฒนามากขึ้น ก็รู้สึกว่า เอ้ย ดีมากขึ้น อ่ะ นอกเรื่อง <laughs> โอเค ตัว เอ เจ็ด เอ่อ Mark โฟร์ เนี่ยครับเขาจะมาพร้อมกับ อี วี เอฟ ที่ความละเอียดประมาณ สามจุดหกเก้า ล้าน dot เมื่อเทียบกับ เอ เจ็ด ซี Mark ทู ที่ สองจุดสามหก ล้าน dot อ่ะ ทั้งคู่รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมหมด เพราะฉะนั้นความ smooth ปูดปาสปาปูดปูด ไม่ใช่ปัญหา ซึ่งถ้าเราเทียบกันแบบ spec by spec ตรงนี้ครับ มันจะทำให้เราเห็นว่าเออ เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยมันมีความละเอียดที่สูงกว่าพอสมควรเลย ซึ่งเราได้ไปลองแบบลองเล่นๆตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู ที่ที่ช็อป Sony แล้ว ก็รู้สึกว่าเออคือพอใช้ เอ เจ็ด โฟร์ มาเราแล้วเราพอไปดู เอ เจ็ด ซี Mark ทู อ่ะเราจะรู้สึกว่าเออทำไมมันมันเป็น dot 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 มากกว่า มันพิกเซลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ pixel-ish มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถามว่าถ้าเราไม่ได้มองเทียบเทียบกันเลยอ่ะ เราคิดว่า สองจุดสามหก ล้าน dot ส ของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยก็ถือว่า ไม่ได้แย่ทำงานได้แบบ โอเค เรามองว่าโอเคสำหรับการทำงาน แต่ถ้าใครบอกว่า ต้องการ อี วี เอฟ ที่มันชัดมากๆอะ ตัว เอ เจ็ด Mark โฟร์ ก็ยังเป็น option ที่ดีกว่าอยู่ดีเนาะ อีกอันนึงที่มีความแตกต่างกันแบบชัดเจนแบบเวอร์ๆก็คือเรื่องของช่องสำหรับเสียบ Memory Card เนาะตัว เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับช่องเสียบ Memory Card สอง ช่องด้วยกัน โดยที่ช่องแรกเนี่ยจะรองรับทั้ง ซี เอฟ Express Type A คู่กับ ยู เอช เอส Type ทู นะครับช่องที่สองเนี่ยจะรองรับเฉพาะ ยู เอช เอส Type ทู เท่านั้น โอเคไหมก็คือเสียบได้สอง สอง สล็อตพร้อมกันนะครับ กลับกันตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยจะรองรับแค่หนึ่งสล็อตที่ ยู เอช เอส Type ทู ซึ่ง ถามว่าการที่เรามีสองสล็อตมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการถ่ายแยกระหว่าง RAW กับ JPEG บางคนที่ต้องใช้ภาพด่วนๆเขาอาจจะแบบถ่ายทั้ง RAW ทั้ง JPEG คู่กันเวลาจะต้องใช้ด่วนเนี้ยแล้วก็เอา JPEG โยนเลยถูกไหมก็จะง่ายกว่าใช่ไหมครับ หรือบางคนอัดวิดีโอพร้อมกับรูปภาพทำงานอะไรพวกเนี้ยครับบางคนทำงานพวกสื่อที่ต้องทำแบบ mixed content อย่างเงี้ยครับ สมมติแบบเราไปงานสัมภาษณ์แล้วเราต้องถ่ายรูปด้วย เราต้องถ่ายวิดีโอด้วยการที่เราถ่ายแยกกันออกมาครับ เวลาเราไป ingest สมมติว่า editor เราต้องการแบบวิดีโอ คนนึงต้องการวิดีโอ คนนึงต้องการรูปอย่างเงี้ยสามารถ แยกการ์ดและ ingest พร้อมกันได้เลยทำให้การทำงานเนี่ย workflow มันทำงานได้เร็วมากขึ้น ใช่ปะอ่าหรือกระทั่งการที่มันรองรับ ซี เอฟ Express Type A อะครับ มันก็มีข้อดีอีกอันนึงก็คืออะไร ก็คือมันสามารถอัดวิดีโอที่ bitrate สูงๆ ได้ เช่นแบบพวก slow motion ต่างๆ ใช่ไหมครับ ในโหมด S and Q ใช่ไหมรองรับถึง หกร้อย เมกะบิตอะ คือคุณไม่สามารถอัดมันด้วย ยู เอช เอส Type ทู เอาเราเอาอยู่แน่ๆ ถูกป่ะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มันรองรับ ซี เอฟ Express มันก็จะเข้ามาช่วยเราในเรื่องนี้ได้ ซึ่งโอเค ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่ใช้ใช่ปะเออ แต่ก็มีเรื่องดีใช่ไหมครับ อีกอันนึงที่มีความแตกต่างกันนะครับ ก็คือเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อเนอะโดยโดยทั่วๆไปพอร์ตการเชื่อมต่อเอ่อระหว่าง เอ เจ็ด Mark โฟร์ กับ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแบบเต็มเต็มตาเลยเนี่ยก็คือตัว เอช ดี เอ็ม ไอ port เนาะถามว่า เอช ดี เอ็ม ไอ เราใช้ทำอะไรบ้างนะครับอ่ะอันแรกที่ง่ายสุดเลยก็คือการที่เอามาเสียบเข้ากับ Capture Card แล้วก็เปลี่ยนเป็นเว็บแคมในคอมพิวเตอร์เราใช่ไหมซึ่งอันนั้นคุณจะใช้ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ คุณจะใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ Full Size แม่งไม่ใช่ประเด็นใช่ปะ แต่อีกอันนึงที่เราเอาเข้ามาใช้กันเยอะในงานระดับ professional ก็คือเรื่องของ external monitor นะครับ ก็คือไอ้มอนิเตอร์ที่อยู่บนหัวผมตอนนี้ <laughs> เออ ที่เสียบอยู่บนหัวกล้องตอนนี้นะครับ อ่ะ การที่มารองรับ เอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ full size เนี่ย มันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นมาก สายอะไรต่างๆ เนี่ย มันมีตัวเลือกเยอะขึ้นเยอะมากๆ การใช้งานอะไรต่างๆ คือมันจะทำให้ทุกอย่างสะดวกขึ้นแบบ มากจริงๆ เออ เพราะฉะนั้นในงานระดับ professional จริงๆอะครับ ผมก็เลยแนะนำว่า เฮ้ย การที่มันมี full size เอช ดี เอ็ม ไอ กับ ถ้าคุณต้องต่อกับ external monitor การมี full size เอช ดี เอ็ม ไอ ทำให้การทำงานมัน เรารู้สึกว่ามันง่ายขึ้นอะเออ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ มันหาง่ายกว่าสายที่เป็น micro เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ อะ เออ แบบการหาซื้อซัพพลายเออร์อะไรมันง่ายกว่าครับ เพราะฉะนั้นเลยเลยค่อนข้างแบบชอบการใช้ full size เอช ดี เอ็ม ไอ มากกว่า เออ อะไรลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ผมมองว่าอืมอยู่ที่การใช้งานด้วย แต่ถ้าใครบอกว่า อ๋อ จริงๆ แล้วเราเราไม่ได้ใช้ full size เอช ดี เอ็ม ไอ เราไม่ได้มีการใช้ capture card เราไม่ได้มีการใช้ external monitor อะไรเงี้ย ผมมองว่า อืม ก็ไม่ได้จำเป็นต้องสนใจอะไรขนาดนั้นเนาะ เออ คือ เมื่อมันไม่ได้ใช้อะเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อที่มันมีความแตกต่างกัน แต่พวกเรื่องของเอ่อ micro ยู เอส บี เรื่องของ ยู เอส บี-C สำหรับการชาร์จ เอ่อ พอร์ต สามจุดห้า สำหรับไมโครโฟนต่างๆ มีมาให้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ได้มีความแตกต่างกันเนาะ เป็นพอร์ตมาตรฐานสำหรับกล้องรุ่นสมัยใหม่ๆอยู่แล้วใช่ไหม เพราะอย่างไมโครโฟนที่ที่ใช้ตรงนี้ครับ ก็คือ external microphone เนาะ ก็ก็ต่อเข้ากับพอร์ต สามจุดห้า ที่อยู่ในกล้องตอนนี้ครับ อ่ะที่ผมชี้ก็คือกล้องเนาะ อ่ะ <laughs> ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น มีความ flexible ใน workflow มากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนเรื่องของการถ่ายภาพนะครับ เรื่องการถ่ายภาพในแง่ของการถ่ายแบบเอ่อ image quality เลย เรื่องของ video quality เลยจริงๆ เนี่ย ต้องยอมรับว่ามันเหมือนกันนะ เพราะว่ามันใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ย ก็คือตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ย เขาใช้ตัวเอ่อ เอ ไอ processor ตัวใหม่ ซึ่งมันเพิ่งมาใส่ในตัว เอ เจ็ด อ่า Mark ไฟว์ กับ อี วี สิบ ใช่ไหม อี วี สิบ ใช่ไหม ไม่แน่ใจ เออ มันมีใส่ใน สอง รุ่นนี้แล้ว แล้วก็ตอนนี้มันก็ถูกหยิบมาใส่ใน เอ เจ็ด ซี Mark ทู ด้วย ซึ่งถามว่าไอตัว เอ ไอ processor เนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ หลักๆ แล้วเนี่ยมันมีพวกระบบ เอ ไอ Auto Focus เข้ามา เช่นการ track รถไฟ เครื่องบิน เฮ้ย ทุกคนอาจจะงงว่า มึงคนเรามันจะ track รถไฟกับเครื่องบินทำไมวะ เฮ้ย มันมีนะเว้ย มันมีพวกแบบว่า plane hunter ทุกคนเห็นปะภาพที่เขาแบบไปถ่ายตรงแบบรันเวย์ครับ แล้วถ่ายแบบภาพเครื่องบินกำลังขึ้นอย่างเงี้ย การที่เรามีเอ่อ เอ ไอ เอ เอฟ ตรงนี้ครับ มันทำให้การถ่ายพวกนี้ง่ายขึ้นแบบเยอะมากนะ หรือกระทั่งว่ารถยนต์อย่างเงี้ยครับ เวลาเราอยู่ในสนามแข่งเนี่ยสมมติบางคนถ่ายภาพในสนามแข่งอะครับ การที่มันสามารถ เอ เอฟ รถยนต์ได้แบบง่ายมากอะเฮ้ย มันเป็นเรื่องที่ดีมากนะ เพราะสมัยก่อนเวลาจะถ่ายภาพสนามแข่งต่างๆเงี้ยครับ เราจะต้องกด tracking ใช่ป่ะ กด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 รถคันนี้มาก็กด track ทีนึงกดกด track ทีนึงกว่าจะกดกว่าจะถ่ายกว่าจะ track รถแม่งไปนู่นละ อืม แต่พอมันมีพวก เอ ไอ เอ เอฟ ที่เป็นรถเข้ามาอย่างเงี้ยครับ มันก็ช่วยเราได้มากขึ้นใช่ไหม หรือกระทั่งพวก insect หรือแมลงใช่ไหมครับ การถ่ายแมลงไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหม เออ คือแมลงมันจะแบบ มากว่าจะ track ได้กว่าจะนู่นกว่าจะนี่แม่งบินหายไปแล้ว นั้นการที่ track แมลงได้ก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมครับอ่าเทียบกับตัว เอ เจ็ด เอ่อ Mark โฟร์ เนี่ย จริงๆ เอ เจ็ด อาร์ Mark โฟร์ ในยุคนั้นใน <laughs> ทำไมพูดเหมือนมันนานแล้วเลยวะ มันยังไม่นานนะทุกคน แต่ว่าในตอนนั้นนะครับ มันมันรองรับแค่การเอ่อ อาร์ เอ เอฟ ของพวกคนสัตว์แล้วก็นก only เนอะไม่ได้มีฟีเจอร์แบบ เอ ไอ เอ เอฟ แบบเครื่องบินรถไฟแมลงรถยนต์อะไรเงี้ยมันไม่มีนะครับอ่ะ กับอีกฟีเจอร์หนึ่งที่งอกเข้ามาจากการใช้ เอ ไอ processor ตรงนี้ก็คือเรื่องของ เอ ไอ reframing นะครับ คือถ้าใครนึกไม่ออกมันคือฟีเจอร์เหมือนกับเว็บแคมสมัยใหม่ครับ ที่มันจะพยายาม track วัตถุใช่ป่ะ แล้วทำให้วัตถุเนี้ยมันอยู่กลางเฟรมตลอดเวลาโดยการที่มัน crop มันจะ crop ภาพ แล้วมันก็ทำให้ภาพเนี่ยมันเลื่อน crop เพื่อให้เอ่อ subject ของเราอ่ะมันอยู่ตรงกลางเฟรมเสมอ ซึ่งอันเนี้ยมาในตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะครับ ตัว เอ เจ็ด Mark โฟร์ ไม่มีให้เนาะอ่ะ เนี่ยเช่นผมขยับเห็นปะ <laughs> มุมกล้องก็ไม่เห็นขยับเลย เออเนี่ยผมขยับแล้วไม่เห็นขยับเลยใช่ไหมก็คือมันไม่มีฟีเจอร์นี้มาให้ใน เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับ ซึ่งถามว่า อืม เราจะได้ใช้ไหม ผมคิดว่าในงานแบบ professional จริงๆ อาจจะไม่ได้ใช้ พูดตรงๆ อาจจะไม่ได้ใช้เนาะ เออ แต่ถ้าแบบ เอ้ย คุณถ่าย ถ่าย เน้นถ่ายความ เน้นง่ายอะครับ เน้นง่าย คุณสมมติคุณแบบถือแล้วคุณ vlog ไปอย่างเงี้ย เฮ้ย ผมมองว่า ฟีเจอร์นี้ดีมาก มันทำให้เราแบบอยู่ตรงกลางเฟรมตลอดเวลา โอเค ช่างแม่งว่ามึงจะ crop เท่าไหร่ สุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวกูใช้ เลนส์ที่มันกว้างหน่อย แล้วมึงจะ crop ก็เริ่มเลย เออ ใช่ป่ะ let's say ยี่สิบ อย่างเงี้ยเจ้าตัวเนี้ย ยี่สิบ G ใช่ไหมครับ หรือคุณขยับถอยออกไปหน่อยเป็น สิบสี่ จี เอ็ม อย่างเงี้ย เอ้ย มัน มัน possible ถูกป่ะ ที่ทำให้คุณใช้ reframing แล้วแบบมัน คุณก็อยู่ในเฟรมอะ เออ ค่อนข้างโอเค เนาะ แต่ แต่สำหรับงานที่เราใช้หลาย ๆ อย่างก็ ยอมรับว่าไม่ได้ใช้ละกัน <laughs> อีกส่วนหนึ่งนะครับของการถ่ายเนาะก็คือเรื่องของ ไอ บิส หรือว่า In-Body Image Stabilization นะครับ ก็ได้รับการอัปเกรดเข้ามา โดยที่ตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยเขาเคลมอยู่ที่ เจ็ด stop เนาะเทียบกับ เอ เจ็ด Mark โฟร์ เคลมที่ ห้าจุดห้า stop เท่านั้น ซึ่ง เคยลองเทียบถ่ายในช็อปอยู่เหมือนกัน แล้วก็คิดว่าในการใช้งานจริง ถ้าคุณดูจากตัวเลขมันอาจจะต่างใช่ปะแต่ พอมัน translate มาเป็นการใช้งานจริงครับ มันไม่ได้มี factor แค่ว่า ไอ บิส คุณดีแค่ไหน แต่มันมีเรื่องที่ว่าการที่คุณจับกล้องได้มั่นคงมากกว่าครับ มันจะทำให้ภาพอ่ะมัน smooth โดยตัวของมันอยู่แล้ว เมื่อเทียบกับกล้องที่มันจับได้แน่นไม่เท่าอ่ะ เออ ซึ่งเท่าที่ลองจับมาด้วยมือผมเนี่ย ด้วย sizing มือผมเนี่ย ผมสามารถ กำตัว เจ็ด Mark โฟร์ ได้แบบ พอดีอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเวลาผมจับแล้วอ่ะ มันจะค่อนข้างมั่นคงกว่า ถือไปแล้วมันจะสั่นน้อยกว่า เมื่อเทียบกับ เอ เจ็ด ซี Mark ทู ทำให้สุดท้ายแล้วเวลาถ่ายออกมาครับ อันนึงคือมันมันกันสั่นโดยธรรมชาติ อีกอันนึงมันกันสั่นโดย machine ซึ่งผลที่ออกมามันไม่ได้มีความต่างแบบมีนัยสำคัญจนถึงถึงกับต้องอัปเกรดอะเออ มัน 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 มันต่างกันนิดเดียวอะคืออันนึงมันสั่น สั่นกันสั่นจริง อันนึงมันกันสั่นเครื่องอะเออ มันก็เลยมีความแตกต่างกันตรงนี้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นบางทีการดูจากสเปคมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราเห็นภาพเมื่อมัน translate มาเป็นการใช้งานจริงอะไรแบบนี้ ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ เพราะว่า ห้าจุดห้า กับ เจ็ด stop เนี่ย ผมว่ามันมันต่างกันพอสมควรเลยนะ ถ้าคุณดูจากสเปคแล้วอะแต่สุดท้ายแล้วพอมัน translate มาจริงแบบ เฮ้ย เชี่ยมันมันต่างกันน้อยมากเลยอะเออ ผมก็เลยคิดว่า เออ เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ อ่า ไปที่เรื่องของขนาดและน้ำหนักกันบ้างแล้วกัน อ่ะเพราะเมื่อกี้เราพูดถึง grip ใช่ไหมก็คือ grip ของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู ต้องยอมรับว่าตระกูล C นะครับ มันมันจะเป็นกล้องที่เขาออกแบบมาให้มัน compact มากกว่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ grip การจับถือต่างๆ เรื่องของ dial ต่างๆ อะไรพวกนี้ความถนัดอะยังไงมันจะไม่สู้พวก เอ เจ็ด ธรรมดา หรือว่า เอ เจ็ด อาร์ ไอ้ไอ้พวกตระกูลแบบกล้องตัวใหญ่ได้อยู่แล้วนะนะครับ ดังนั้นเนี่ยการจับถือต้องยอมรับว่า เอ เจ็ด Mark โฟร์ ทำได้ดีกว่ามากๆ แล้วผมไปลองจับมาแล้วรู้สึกว่าแบบรู้สึกแบบนั้นเลยเนาะ แต่อันนี้ผมมองว่ามันขึ้นกับขนาดมือของแต่ละคนด้วยนะ คือบางคนน่ะมืออาจจะเล็กกว่าผมอย่างเงี้ย เช่นแบบผู้หญิงอย่างเงี้ย มืออาจจะเล็กเล็กกว่า เพราะผมไซส์ใหญ่กว่าผู้หญิงแค่นิดนิดเดียวเองนะ แบบประมาณครึ่งไม่ถึงครึ่งข้อนิ้วบนเลย เออ มือผมค่อนข้าง ถ้าเทียบกับผู้ชายอ่ะผมถือว่าค่อนข้างเล็ก ก็ยังรู้สึกว่าจับถือ เอ เจ็ด ซี Mark ทู ยังยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบ firm อ่ะ มันไม่ค่อยกระชับอ่ะ เออ เท่ากับถือ เอ เจ็ด Mark โฟร์ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเรื่องของความลึกของ grip ด้วยครับ เพราะว่าตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู ครับ เอ่อ ความลึกของ grip อ่ะ มันมันไม่ได้มีเยอะมาก เมื่อเทียบกับ เอ เจ็ด Mark โฟร์ อะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เวลาเราสอดมือเข้าไปอ่ะ มันจะสามารถสอดแล้วมัน firmly กว่า รู้สึก firmly มากกว่า อะไรเทือกๆนั้นนะครับ ก็แนะนำว่าลองไปเล่นในช็อปดู ลองไปจับในช็อปดูว่าแบบ เออ แบบ grip แบบไหนที่เรารู้สึกว่ามัน firmly มากกว่า โอเคไหมเพราะว่าบางคนต้องยอมรับว่ามือเล็ก <laughs> เขาก็อาจจะจับแบบโหสอดลงไปไม่สุดอะแล้วมันสุดท้ายมันจะจับแล้วมันจะหล่น เออไอตัว Mark โฟร์ ครับ มันจับแล้วมันก็อ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนแบบจับถือ เฮ้ย เจ็ด ซี Mark ทู แม่งดีกว่าวะอะไรเงี้ย โดยเฉพาะคนที่ใช้กล้อง เอ พี เอส ซี ของ Sony มาก่อนนะครับ body มันจะมีความคล้ายกันพอสมควรเลย ความลึกของ grip ต่างๆครับ เพราะว่าตัว เอ พี เอส ซี ของโซนฝั่ง Sony เช่น หกพันเจ็ด หกพันสี่ ตระกูลนี้ครับ มันจะมันจะเป็นกล้องที่มีขนาดเล็กเนาะ grip มันก็จะสั้นหน่อย คือถ้าใครจับแล้วถนัด อ่ะ ผมว่าคุณใช้ เจ็ด ซี Mark ทู ได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โอเคไหมอ่ะ ทีนี้อีกอันนึงที่สำคัญคือน้ำหนักครับ น้ำหนักของ เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยคือ หกร้อยห้าสิบเก้า กรัม ไม่รวมเลนส์ โอเคไหม Body only หกห้าเก้า นะครับ เทียบกับ เจ็ด ซี Mark ทู อยู่ที่ ห้าหนึ่งสี่ กรัม ห้าร้อยสิบสี่ กรัม นะครับ หรือว่ามันต่างกันประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัม ก็คือประมาณขีดเกือบเกือบครึ่งใช่ไหม หนึ่งจุดสี่ห้า ขีด ใช่ไหม ซึ่งถามว่า หนึ่ง ขีดต่างไหม เอ่อ ถ้าลองยกแบบมือนึงยก เจ็ดสี่ มือนึงยก เจ็ด ซี ทู เลยอะต่าง รู้สึกต่าง แต่ในแง่ของการใช้งานจริง ที่คุณถือกล้องแค่ตัวเดียว ต่างไหม อืม ก็รู้สึกว่าต่าง แต่ไม่ได้ต่างจนทำให้เรารู้สึกว่ามันมันต้องไป way นั้นอะเออ มันไม่ได้ significantly ต่างขนาดนั้นละกัน เพราะสุดท้ายแล้วอะครับ เอ่อ มันจะไปตายตรง setup ของเลนส์มากกว่า คือกล้องส่วนใหญ่มันไม่ได้หนักขนาดนั้น แต่มันจะไปตายตรงเลนส์ที่เราใช้มากกว่า เช่น บางคนใช้เอ่อแปดสิบห้า จี เอ็ม หนึ่งร้อยสามสิบห้า จี เอ็ม เจ็ดสิบ สองร้อย จี เอ็ม อย่างเงี้ยครับ <laughs> คือมันเป็นบ้องเลยใช่ป่ะเจ็ดสิบ สองร้อยอ่ะ ก็คือมึงเป็นโลอ่ะ หรือไอ้เลนส์ที่ผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าแม่งหนักชิบหายเลยคือ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ ของ Sigma อย่างเงี้ย รวมๆกันแม่งเฉียดสองโลแล้วมั้ง กล้องกับเลนส์เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นขีดหนึ่งแม่งคือแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ <laughs> ของน้ำหนักเท่านั้นเองอ่ะ เออ มันไม่ทำให้มันสำคัญมากขนาดนั้น แต่โอเคครับ บางคนที่เขาออกกอง ที่เขาต้องใช้งาน ที่เขาต้องแบบ adventure ออกไปถ่ายอะไรเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ย every gram matters โอเคไหม every gram is matters นั้นขึ้นกับการใช้งานเราเลยว่าเราให้ความสำคัญกับน้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ห้า ขีดเนี่ยขนาดไหน โอเคปะอ่ะ ทีนี้สุดท้ายครับ เรื่องของราคาบ้างนะครับ ราคาเนี่ย เอ่อ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เอ เจ็ด ซี Mark ทู body only นะครับ body อย่างเดียวนะครับ ไม่มี kit นะครับ ส่วนใหญ่เราซื้อกล้อง professional เราไม่ซื้อ kit อยู่แล้วถูกป่ะ เพราะเราก็มี lens of choice อยู่แล้วถูกไหม easy ใช่ไหมครับ เอ่อ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ เค เอ เจ็ดหมื่นหกพัน เจ็ดหมื่นหกพัน ทอน สิบ บาท เออ <laughs> เทือกๆนี้นะครับ กับ เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับ body only เหมือนกันนะครับ แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือว่า แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ แปดหมื่นสามพัน ทอน สิบ บาท ใช่ไหมครับ ดังนั้นส่วนต่างของกล้อง สอง ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาท อ่ะ เจ็ดพัน บาท ถามว่า เจ็ดพัน บาทคุณได้อะไรบ้างนะครับ เจ็ดพัน บาทที่ เอ่อคุณได้ขึ้นมาเนี่ย เมื่อเทียบกับ สอง ตัวเนี้ยคือ เจ็ดพัน บาทก็คือสิ่งที่เราได้จากเพิ่มอยู่ใน เอ เจ็ด Mark โฟร์ ก็คืออะไรครับ Dual Card Slot Full Size เอช ดี เอ็ม ไอ การจับถือที่ดีกว่า ใช่ไหมอันนี้คือ cost ของการบวกขึ้นไปอีก เจ็ดพัน ดังนั้นมันต้องถามว่าไอ้ฟีเจอร์เนี้ยมันคุณจำเป็นที่จะต้องใช้มันหรือเปล่า คือถ้าคุณบอกว่าโอเค คุณชอบการจับถืออ่ะผมว่ามันจบแล้วผมต้องไป เจ็ด สี่ แล้ว หรือคุณบอกว่าเฮ้ยคุณใช้ external monitor คุณใช้ full size เอช ดี เอ็ม ไอ คุณใช้ dual card slot dual card slot ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น workflow คุณทำงานได้เร็วขึ้น ยืดหยุ่นมากขึ้นอ่ะผมว่า way เนี้ยคุณต้องไป เอ เจ็ด Mark โฟร์ ใช่ปะแต่คุณบอกว่าเฮ้ยไอ้พวกเนี้ยเราไม่ได้ใช้เลยเว้ยไอ้พวก full size เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ก็ไม่ได้เสียบ capture card เราไม่ได้เสียบ external monitor เลยอ่ะตัดทิ้งไป dual card slot ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้การ์ดที่เอ่อขนาดใหญ่ขึ้นได้อ่ะหรือเราไม่ได้อัดวิดีโอ frame rate สูงๆเอ้ยเราไม่ได้อัดวิดีโอ bitrate สูงๆ ใช่ไหมครับ ก็ก็ตัดเรื่อง dual card slot ทิ้งไปได้ ก็ไปซื้อการ์ดที่ใหญ่ขึ้น แทนใส่เข้าไป สอง เท่า ก็จบ ใช่ปะน้ำหนักคุณได้ถ้าคุณเสียอีก เจ็ดพัน คุณน้ำหนักคุณเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า ขีด หนึ่งจุดสี่ห้า ขีดอ่ะ <laughs> ใช่ปะเออมันมันมันมีความต่างกันในในตรงนี้ด้วยนะครับ เทียบกับถ้าคุณไปใช้ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ย คุณได้อะไรบ้าง คุณได้ IBIS ที่ดีขึ้น น้ำหนักที่เบาขึ้นเอ่อ เอ ไอ processor ถูกไหมครับ ที่มันพร้อมกับ เอ ไอ เอ เอฟ กับพวก reframing ต่างๆ ใช่ไหม มันสุดท้ายแล้วอะ eventually แล้วผมมองว่า เอ เจ็ด ซี Mark ทู มันทำให้เรา set up พวก low profile kit อะเวลาสมมติคุณไปถ่าย vlog อย่างเงี้ย แบบถ้ามันยิ่ง low profile อะคนมันจะมองน้อยลง <laughs> นึกสภาพดิ มึงเอา เอ เจ็ด Mark โฟร์ อะไปเดินถ่ายอยู่สยามอะยามไล่จับมึงตั้งแต่วินาทีแรกที่มึงหยิบกล้องขึ้นมาแล้ว <laughs> ใช่ปะเออ เพราะฉะนั้นกล้องสองตัวนี้ครับ ผมมองว่ามันมีความแตกต่างในการใช้งานอยู่นิดนึง นิดนึงละกัน คือด้วย image quality video quality อะครับ มันมันได้เหมือนกัน เพราะมันคือเซนเซอร์เดียวกันทุกอย่างเหมือนกันใช่ปะแต่เอ่อเรื่องของ compact กับฟีเจอร์บางอย่างที่หายไปพร้อมกับขนาดนะครับ มันทำให้ เอ เจ็ด Mark โฟร์ มันก็ยังมีความ appeal ในตัวของมันอยู่ มันมีเสน่ห์ในตัวของมันอยู่ มันมันยังมีที่ยืนในสังคมอ่ะ พูดง่ายๆ เออ อะไรเทือกๆนั้นนะครับทำให้ เอ เจ็ด Mark โฟร์ มันยังอยู่ได้เนาะ เมื่อเทียบกับ เอ เจ็ด ซี Mark ทู ที่ออกมาที่หลัง แล้วไปดึงระบบโฟกัสของรุ่นพี่อย่างแบบ เอ เจ็ด อาร์ ไฟว์ มาอย่างเงี้ย เออ มาใส่ลงไปแล้วก็แบบ เออถึงบอกไงว่าบางทีแบบ หนูไม่ใช่ลูกป๊าใช่ไหมอ่ะ คือ เอ เจ็ด โฟร์ ไม่ใช่ลูกป๊าหรอ <laughs> ทำไมทำไมให้น้องดีขนาดเนี้ยอะไรอะไรเรื่องเรื่องเนี้ยครับ ซึ่ง ถ้าเป็น gen ก่อนอ่ะผมรู้สึกว่า เอ เจ็ด ซี อ่ะมันเป็นรุ่นน้องของ เอ เจ็ด ธรรมดานะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเขาเขาเขาฉลาดขึ้นอ่ะเขาเขาเริ่มคิด เอ่อ ว่าเอ้ยมันไม่ใช่รุ่นพี่รุ่นน้องกันอ่ะแต่ว่ามันเป็นรุ่นที่มันออกแบบมารองรับการทำงานที่ อาจจะแตกต่างกันนิดนึงอ่ะเออผมเลยเชื่อว่าในรุ่นถัดไปอะครับ เอ เจ็ด ธรรมดากับ เอ เจ็ด ซี อ่ะมันจะค่อยๆมีความมี gap ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เออเพื่อให้มันรองรับการทำงานที่แตกต่างกัน โอเคไหมอ่าลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าถามผมว่าโดยโดยงานที่ผมใช้กล้องทั้งหลายเนี่ย ผมจะขยับขึ้นไปใช้ตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู ไหมคำตอบก็คือไม่ครับ <laughs> ตอนนี้ผมใช้ เอ เจ็ด โฟร์ ธรรมดานะครับแล้วก็ยังรู้สึกว่า เอ เจ็ด โฟร์ ค่อนข้างตอบโจทย์การทำงานผมมาก ๆ โดยเฉพาะเรื่องของ Full Size เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Dual Card Slot ที่ผมรู้สึกว่า เออ เมื่อก่อนนั่งด่านะว่า Dual Card Slot มึงมีทำไมวะ แต่พอมาใช้งานจริงไอ้เชี่ยแม่ง หูมันทำให้การทำงานมันมันดีขึ้น ยืดหยุ่นขึ้น ง่ายขึ้น เร็วขึ้นแบบ เฮ้ย มัน มันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทุกคนอาจจะคิดใช่ไหมแต่แต่ทุกพอทุกคนลองมาได้ใช้ใน workflow บางอย่างอะครับ เช่น workflow ที่ผมทำงานอย่างเงี้ย เออแบบ มันทำให้เร็วขึ้นจริง ๆ แบบผมร่นเวลาการทำงานไปได้แบบเยอะมาก ยืดหยุ่นมากขึ้นแบบ beyond the world ไปเลย อะไรแบบเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าการที่ยังใช้ เอ เจ็ด Mark โฟร์ อยู่ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าจะเหมาะสำหรับการทำงานของผมที่สุด โอเคไหมก็ความแตกต่างก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำว่า ถ้า เลือกนะครับ ให้เราเลือกตามที่มัน match กับ workflow ของเราดีกว่า เพราะว่ากล้อง Sony หลังๆ ก็ออกมา มี purpose ของมันค่อนข้างที่จะชัดเจนมากขึ้นเนาะอ่ะก็ลองไปเลือกดูกันได้นะครับ ก็ถ้าใครเลือกกล้องตัวไหนเพราะอะไรนะครับ ลองคอมเมนต์ลองมาคุยกันด้านล่างหน่อยครับว่า work แบบเฮ้ยผมใช้ workflow ตัวเนี้ยผมใช้ทำงานพวกเนี้ยแล้วเฮ้ย เอ เจ็ด ซี Mark ทู ดีกว่าเฮ้ย เอ เจ็ด Mark โฟร์ ดีกว่านี่ครับลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย